สุดเศร้า ไมเคิล พูพาร์ท ตัดสินใจจบชีวิต อดีตดาราหนุ่ม จบชีวิตตัวเองในบ้านพัก เมื่อวันที่ สิบหก เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวระบุว่า ตำรวจ สน.โชคชัย รับแจ้งเหตุ มีผู้เสียชีวิตในบ้านพัก ซอยนาคนิวาส ห้า แขวงลาดพร้าว เขต ลาดพร้าว กรุงเทพ สำหรับผู้เสียชีวิตคือ นาย มิเชล ชัยโรจน์ ภูพาร์ท หรือ ไมเคิล พูพาร์ท อายุ ห้าสิบสอง ปี ดารานักแสดงลูกครึ่งชื่อดัง ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกโม่ ขนาดจุดยี่สิบสอง มม เข้าที่ศีรษะ เสียชีวิตภายในห้องนอนของบ้านพัก เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ที่ผ่านมา มีรายงานว่าสาเหตุมาจากปัญหาเรื่องสุขภาพ เนื่องจากผู้ตายมีโรคประจำตัวกล้ามเนื้ออ่อนแรง และป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ได้เข้าทำการรักษามานานระยะหนึ่งแล้ว โดยตำรวจพบยารักษาโรคอาการซึมเศร้า อยู่ภายในห้องจำนวนมาก จึงใช้อาวุธปืนก่อเหตุยิงตัวเองเสียชีวิต ซึ่งทางครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่อย่างใด และขอความเป็นส่วนตัว ก่อนนำร่างส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ และประสานญาติให้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ย้อนประวัตินักแสดงรุ่นใหญ่ ไมเคิล พูพาร์ท หนุ่มนักเรียนนอกกับผลงานสร้างชื่อในวงการบันเทิงมากมาย แม้ตัวจะจากไปแล้วแต่ยังเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้หลังจากที่มีข่าวว่าอดีตนักแสดงลูกครึ่งชื่อดัง ไมเคิล พูพาร์ท ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองภายในบ้านพักใจกลางกรุง ก็สร้างความสะเทือนใจกับคนในสังคมไม่น้อย นับเป็นการสูญเสียที่น่าเศร้าอีกหนึ่งครั้งสำหรับวงการบันเทิงไทย สำหรับประวัติของ ไมเคิล พูพาร์ท หรือ มิเชน ชัยโรจน์ พูพาร์ท มีชื่อเล่นว่า โอ เป็นนักแสดงลูกครึ่งชาวไทย โดยคุณพ่อเป็นชาวเบลเยียม ส่วนคุณแม่เป็นคนไทย และไมเคิลยังเป็นพี่ชายของนักแสดงรุ่นใหญ่ โอลิเวอร์ พูพาร์ท อีกด้วย ไมเคิลเกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จนกระทั่งอายุได้สามขวบ จึงย้ายมาอยู่ประเทศไทยจนถึงอายุ สิบสี่ ปี ก่อนไปศึกษาต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์ โดยศึกษาทางด้านบริหารธุรกิจโฆษณาจากไครเชอร์ จากนั้นก็ศึกษาต่อด้านการถ่ายภาพอีก สอง ปี ที่เมืองเวลลิงตัน ประเทศนิวซีแลนด์ ปัจจุบันแต่งงานแล้วมีลูกสาวหนึ่งคน ผลงานสร้างชื่อของไมเคิล มีงานโฆษณาเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งที่ถ่ายคู่กับซินิธา บุญยศักดิ์ ก่อนจะมีผลงานถ่ายแบบมาเรื่อยๆ ต่อมามีผลงานละครอีกหลายเรื่อง อาทิ มีรายวัน คู่รัก รังหนาว แหวนทองเหลือง คู่รัก ชุมทางเข้าชุมทอง เป็นต้น ผลงานภาพยนตร์ อาทิสามร้อยสามกลัว กล้า อาฆาต รับบทเป็น บาทหลวงวิวัฒน์ ซึ่งบทบาทนี้ทำให้มีคนรักและชื่นชอบไมเคิลอย่างมากมาย ผลงานแสดงมิวสิกวิดีโอมีสองเพลง ได้แก่ ไว้ใจ ของอำพล ลำพูน และทำใจไม่ได้ ของ อิทธิ พลางกูล จากนั้นไมเคิลก็ได้ออกจากวงการและไปแต่งงานใช้ชีวิตส่วนตัวกับครอบครัว กระทั่งวันที่ สิบหก เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีข่าวว่า ไมเคิล พูพาร์ท ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงในวัย ห้าสิบ ปี หลังป่วยด้วยโรคซึมเศร้า และมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ด้านหลานชายแท้ๆของไมเคิล อย่าง นิว ชายพล ภูพาร์ท ก็ได้โพสต์ภาพจอดำอาลัย ท่ามกลางกำลังใจจากคนบันเทิงและแฟนคลับ รวมทั้ง แซม ยุระนันท์ ภมรมนตรี ที่เคยร่วมงานกับไมเคิล ก็โพสต์ข้อความว่า ขอแสดงความอาลัยกับการจากไปของน้องชายที่น่ารัก โอ ไมเคิล พูพาร์ท ถึงจะไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วก็ตาม แต่ยังคงมีความทรงจำที่ดีๆจากการที่ได้ร่วมงานด้วยกันสองเรื่องครับ สาวชายไฮเทค และรังหนาว ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งงกอับครอบครัวภูพาร์ทด้วยนะครับ สำหรับพิธีรดน้ำศพจะจัดขึ้นในวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกามกราคมเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ที่วัดสาครสุนประชาสวรรค์ ใกล้สตรีวิทยา ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาณที่นี้ด้วย ขอให้คุณ ไมเคิล พูพาร์ท สู่สุคติ หลับให้สบายนะคะ